ทางด้านของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 11 ค่ะ ก็มีการจัดประชุมโครงการขับเคลื่อนการยกระดับเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้นะคะที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะมีการจัดประชุมเครือข่ายความร่วมมือเร่งรัดแก้ไขปัญหาโรคไข้เลือดออกในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครั้งที่ 1/2568 เพื่อที่จะขับเคลื่อนยกระดับการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกโดยมีนายแพทย์นิติเหตานุรักษ์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะพร้อมด้วยนายแพทย์กู้ศักดิ์กู้เกียรติกูลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 11 จังหวัดนครศรีธรรมราชหัวหน้าส่วนราชการศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ 11.3 สุราษฎร์ธานีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรัฐและเอกชนมาเข้าร่วมภายในการประชุมค่ะก็จะมีการรายงานถึงสถานการณ์แล้วก็การดำเนินงานโรคไข้เลือดออกในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีในปี 2568 โดยจะมีผู้ป่วยไข้เลือดออกในพื้นที่นะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ที่ 4,500 รายแล้วก็เสียชีวิต 3 รายซึ่งเป็นอัตราการเสียชีวิตน้อยลงเมื่อเทียบกับปี 2566 ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
สำหรับจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็นำเรียนพวกเรานะครับว่ายอดผู้ป่วยในปี 67 เนี่ยปี 66 ที่นี่เนี่ยประมาณ 1,500 กว่าราย แต่เสียชีวิตถึง 11 รายนะครับแล้วก็ในปี 67 เนี่ยเรามีอยู่ 4,500 กว่าราย เสียชีวิตเนี่ย3ราย ณวันนี้ถ้าเทียบเป็นอุบัติการณ์นะครับถือว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยในบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะเขตอำเภอเมือง แล้วก็เขตอำเภอเกาะสมุยเกาะพะงันก็ยังมียอดผู้ป่วยอยู่จำนวนหนึ่งในเรื่องของระบบการรักษาพยาบาลนะครับก็เรียนพวกเราว่าเรื่องของไข้เลือดออกเนี่ยมีระดับความรุนแรงของอาการเนี่ยหลายระดับนะครับบางคนแข็งแรงดีไม่มีอะไรก็อาจจะเป็นไข้พักผ่อนให้เพียงพอก็สามารถหายเองได้นะครับแล้วก็แต่ถ้าบางคนรุนแรงนะครับหรือมาระยะช้านะครับหรือว่าได้รับเชื้อเข้าไปเยอะนะครับเชื้อไวรัสเดงกีก็มีหลาย type บาง type ก็อาจจะมีอาการหยุดเยอะนะครับก็ต้องรับนอนในโรงพยาบาลเพื่อให้คุณหมอเฝ้าสังเกตอาการ
กระทรวงสาธารณสุขและอบจ.ก็ต้องร่วมมือกันในการที่จะป้องกัน แล้วก็ควบคุมโรคไข้เลือดออกนะครับ แล้วก็ยังต้องอาศัยในเชิงของพื้นที่ภาคประชาชนเข้ามา เพราะลำพังในส่วนของสาธารณสุขเอง ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจาก ภาคประชาชนหรือว่าชุมชนเนี่ยในเรื่องการควบคุมโรคไข้เลือดออก ซึ่งมีการติดต่อกันโดยยุงเนี่ยก็จะได้ผลค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นการควบคุมป้องกันเนี่ยก็ต้องอาศัยเชิงบูรณาการ ในพื้นที่ด้วยครับ